It'll fade if there's music in the night and it's
ก็ได้เสบียงมาเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า มานครปฐมทั้งทีก็ต้องไปไหว้พระที่พระปฐมเจดีย์สิคะ ไปเลยค่ะ อ่า ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนกันแล้วคะ
พระปฐมเจดี
อ่
อ่า
ย์
า
มาถึงจังหวัดนครปฐมไม่มาถึงพระปฐมเจดีย์ถือว่ายังมาไม่ถึงนะคะ
ครับผมและเมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ไปร่วมทำบุญกันดีกว่านะครับสิริมงคลให้กับครอบครัวของเราและให้ท่านผู้ชมด้วยครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ต่างคนต่างที่มา ต่างเวลาต่างกันไป ต่างคนต่างจิตต่างใจ แตกต่างอย่างไร ก็ฟ้าเดียวกัน อยากให้เธอนั้นลองเข้ามา สบสายตาพูดคุยกับฉัน ส่งรอยยิ้มให้กันและกัน
ตีระฆังเอาฤกษ์เอาชัยกันแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่พระราชวังสนามจันทร์กันต่อเลยดีกว่า เราจะไปดูอนุสาวรีย์ย่าเหลค่ะ ป่านนี้น้องเจี๊ยบคงจะรอเราอยู่ที่นั่นแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ไป ไปครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เจี๊ยบมาถึงพระราชวังสนามจันทร์แล้วนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่ากว้างใหญ่แล้วก็สวยสดงดงาม แล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เจี๊ยบก็มารอพี่หมิวและครอบครัวค่ะ ก่อนที่เขาจะมาถึงกันนะคะ เจี๊ยบจะพาคุณผู้ชมเดินชมรอบๆก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เจอกันใหม่
อ่าสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่ก้องพี่หมิ
ะ
ับ
วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืมอืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คร
รอนานไหั
บ
เป็น
มเนี่ย
ก็ก็นานเหมือนกันนะคะ เดินชมรอบเลยค่ะรอบพระราชวังเรียบร้อยหิว
เหรอ อ๋อ เหรอเอามีขนมมา
โอเคโอเคโอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอันนั้นนะจริงๆมีเป็ดอีกแต่ไม่ให้
ไม่ให้ ไม่ให้ เมื่อกี้ไปเดินเล่นซื้อขนมให้พี่เจี๊ยบจากที่ไหนครับ
งง
ตลาดนัดดอนหวายเหรอ
เออถูกใช่แล้วครับ
ถูกต้องแต่ร้านดอนหวายแล้วมีขนมมาให้อีกไหมอ่ะ มีอีกไหมครับ
มีอีกครับอยู่ในหลังรถนะครับ
ไม่ให้
ให้ครับ
ให้โอ้
ไม่ให้ ลงมา
พี่หมิวไปไหนมาบ้างคะไปเดินที่ไหน
น้องมานี่น้องมานี่มา
ไปเดิน
มาบ้าง
ยืนนี่ครับ
ตลาดมา
แล้วก็ไปไหว้พระ
ก็ไหว้พระไปพระปฐมเจดีย์มา
ค่ะ ค่ะ ทางรายการบอกว่าพี่หมิวนะคะ
ตั้งที่นี่
อยากจะมาที่นี่พระราชวังสนามจันทร์เพราะว่ามีอนุสาวรีย์อันหนึ่งที่อยากจะพาลูกๆไปดู
อืม
คืออนุสาวรีย์ย่าเหลใช่ไหมคะ ไปดูกันไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปไปไป
คุณผู้ชมคะเราไปดูอนุสาวรีย์ย่าเหลกันเลยดีกว่าค่ะ ทางนู้นค่ะ
กี้บอกว่าไปทางนี้
เอ้ยทางนู้นแหละ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพวกเราก็ถึงอนุสาวรีย์ย่าเหลกันแล้วนะคะเดี๋ยวต้องถามก่อนมามาดูตรงนี้นะครับ
อันนี้อันนี้
อ่าตรงนี้เลยครับพี่หมิวคะทำไมพี่หมิวถึงอยากให้น้องๆมาเยี่ยมชมอนุสาวรีย์ย่าเหลล่ะคะ
อ่า
ค่ะ จริงๆก็ตอนทำหนังสือหมาแล้วล่ะค่ะ คือย่าเหลก็เป็นหนึ่งในชื่อเอ่อสุนัขที่เราควรจะรู้จักกัน
ค่ะ
ด้วยเรื่องของความกตัญญูใช่ค่ะแล้วก็เสียชีวิตไปเพราะว่าคนยิงซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะคะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะเนาะใช่ ค่ะ
แล้วก็เป็นสุนัขทรงเลี้ยงของรัชกาลที่หก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยไหนๆผ่านมาแถวนี้แล้วนอกเหนือจากชมพระราชวังแล้วก็ควรจะมาหาย่าเหลด้วย
ดีๆครับ ไม่ดี
ใช่มาเยี่ยมย่าเหลหน่อยนะคะแล้วจริงๆแล้วเวลาอยู่บ้านนะคะพี่หมิวกับพี่ก้องเนี่ยได้
ค่ะ
แล้วดู
ปลูกฝังน้องๆเรื่องการรักสัตว์บ้างไหมคะมีการเลี้ยงสัตว์มีอะไรกันบ้างไหมคะ
เชือกเดืองนะ
อ๋อ ก็โดยธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ยเด็กก็จะชอบเล่นอยู่แล้วบางทีกิ้งก่งกิ้งก่าก็จับมาเล่นได้ <laughs> ที่บ้านกิ้งก่าเยอะ
จิ้งจก
ค่ะจิ้งจกอ๋อตอนเด็กๆนี่เคยฆ่ามาครั้งหนึ่งแต่ว่า
ทุกเป็นเลยครับ
แต่ว่าแต่ว่าบอกเขาว่ามันไม่
เอ้ย เอ้ยไม่ดีเลย
เสียบไปแล้วครับ
ดีก็ต้องคอยสอนกันไปแล้วก็ตอนนี้ก็มีเลี้ยงหมา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรักสัตว์ไหมคะน้องๆ
รักสัตว์ไหม
แต่หมาตัวหนึ่งตายขอรับและครับ
รักไหม
จับ จับเห็นกิ้งก่าแต่มันจับไม่ได้มันก็ชอบหนีรักเขาแต่ว่ามีคนบางคนขับรถชนหมาหมาผมตาย
รัก โอ
โอ้ยจบกัน <laughs> นี่แหละค่ะเเดี๋ยวเราจะพาน้องๆเข้าไปชมอนุสาวรีย์กันนะคะแล้วเดี๋ยวพี่หมิวก็จะเล่า
้
หมาแสนลูกผมตายขอรับ
ประวัติให้น้องๆฟังด้วย โอเคค่ะไปกันเลยค่ะอ่าไปกันเลยอ่าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ระวังต่อนะครับ
I hold you, I touch you, and I make you find my way. I sing you, I drink you, I've been sucked all my
ทำไม
โอ้อะไร
คนร้ายต้องยิงอ่ะ
ทำไมอะแม่ทำไมเขาต้องยิงด้วยอะ
นะมันมันมีหลายตำรานะสิบางที่ก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่คนปืนลั่นได้ยินเสียงหมากัดใช่ไหม
ใช่ไหม ค่ะ
บางที่ก็บอกว่ามีคนอิจฉาหมามีคนอิจฉา
แล้วก็โดนยิง
นี่เขาบอกว่า
ย่าเหล
Girl, you said, but if it's don't let me know I'm drowning. Don't save me, just the way I.
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้พาพี่หมิวพี่ก้องนะคะแล้วก็น้องๆไปดูพระราชวังสนามจันทร์กันแล้วนะคะแล้วก็อนุสาวรีย์ย่าเหลด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกระเปล่า
สนุก
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อยากอยากเดินให้ทั่วอีกไหมครับ
อืม
อยากครับให้ทั่วเลยครับ
ให้ทั่วเลยเหรอคะพี่หมิวเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ให้ทั่วโลก
สวยมากเลยค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
นะคะแล้วก็
ค่ะ
ใจเย็น
วันหลังจะพาน้องๆมาอีกไหมคะ
มาแน่ๆ
ยังยังอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ไม่เคยมาแล้วก็คิดว่าเออวันหยุดเนี่ยควรจะพาลูกๆมายังไงบ้างคะพี่หมิว
โหนครปฐมมีมากกว่าที่คิดนะจริงๆเคยมาแล้วตั้งแต่ยังไม่มีลูกตอนสมัยเด็กๆตอนนี้เพิ่งสาว
ค่ะเอ้ยนี่ก็ยังเด็กอยู่ <laughs> ไม่ใช่
เดียวกัน
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ ก็นอกจากไปไหว้พระต้องไหว้พระที่พระปฐมเจดีย์นะคะตลาดดอนหวายนี้ต้องเลยเพราะว่าของกินเชื่อว่าจะต้องมีอะไรถูกใจแน่ๆไม่เป็นสิบก็ยี่สิบอย่างโห
ค่ะ ต้องไป ค่ะ
อืม
ขนาดนั้นเลยจริงๆในรถเต็มเลยนะ
นี่ นี่นี่นี่โอ้โหเดี๋ยวขึ้นรถแล้วไปกินกันต่อ
อ่าแล้วก็ ใช่แล้วก็พระราชวังแห่งนี้แต่ว่าตรงนี้นี่ยังเที่ยวไม่ครบเดี๋ยวต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งอะค่ะ
อืม
ค่ะเพื่อ
แต่สวยๆทั้งนั้นเลยเป็นเป็นร้อย
ใช่โอ้โหก่อสร้าง
ท่าน
ปีค่ะ
สถาปัตยกรรมนะคะต้องบอกว่าสวยงามมาก
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมในช่วงต่อไปนะคะเจ๊จะพาไปไปไปพบกับเพื่อนๆของพี่หมิว เห็นบอกว่าพี่หมิวนะคะพี่ก้องมีเพื่อนถึงเจ็ดร้อยคน
ครับ
เอ๊ะหรือเจ็ดร้อยตัวหรืออะไร
อืม
ที่ไหนคะพี่หมิวอำเภอบางเลน
เพื่อนเยอะมันเยอะ
เพื่อนเยอะ ที่เราจะไปคืออะไรคะพี่หมิว
ป่าบางเลน
ค่ะเป็นสถานสงเคราะห์สัตว์พิการค่ะ
ค่ะเป็นเพื่อนๆพี่หมิวหมดเลยเหรอคะ
ที่บางเลน ค่ะมีแต่หมาทั้งนั้นเลยค่ะ
มีแต่หมาทั้งนั้น ไปไปดูไปหาหมากันไหมครับ เป็นเพื่อนๆคุณแม่ตั้งเจ็ดร้อยตัวไปไหม
โอ้โหขอสักสองร้อย
ขอสองร้อยกลับบ้านเหรอครับ
เพื่อนของแม่ผมคือหมา
เพื่อนของแม่
คนไม่ครบแล้วคบหมาดีกว่า
โอ้
แม่มีเพื่อนหกร้อยเจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ดร้อยเลยครับ เอาละค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปพบกับเพื่อนๆพี่หมิวทั้งเจ็ดร้อยตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ผู้โปรดทราบ แม่ไม่รักเด็กแล้วแม่รักหมาแล้ว
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะคะ ในความอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน สาขาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับเพื่อนพี่หมิวกันค่ะเชิญเลยค่ะพี่อนุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจี๊ยบ
เชิญพี่อนุทาง
<laughs> เชิญ
สวัสดีค่ะ
นี้เลยนะคะ
ตรงกลางเลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วนี่ก็คือคุณเรนูนะคะ คุณพิมกุลโอรานสิริโรจน์นะคะ
เห็นไหม
ประธานมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการในความอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัวค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ไปดูน้องหมากันเลยเนาะไปเนาะไปดูน้องหมากัน
ค่ะ
ครับผม
ไปลูกไป
ตามมาเลยผม
มาเลยครับ
ไปนะครับ
ก่อนหน้าที่น้องหมาจะมาสบายแบบนี้นะคะ
อ่าต้องดู
อืม
ต้องให้พี่เรนูเล่าก่อนว่าน้องหมาพวกนี้เนี่ยเคยอยู่ที่ไหนมา
ค่ะ เอาเป็นเริ่มต้นนะเนาะที่ทำอ่าที่ที่เริ่มเลี้ยงเลยจริงๆนะพี่อยู่ที่เอ่อเริ่มช่วยตั้งแต่สุนัขพี่เป็นครูนักสอนหนังสือนะ
นนทบุรี
ค่ะ
คะ ก็เวลาไปทำงานก็จะเจอหมาถูกรถชนเนี่ยไปเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกว่าเออมันเจ็บเนาะมันปวดเนาะพี่ก็เริ่มเอายาไปให้ให้กินให้กินนะเข้านะเข้าก็เอาไปรักษา
ค่ะ
แล้วเข้าก็เก็บเข้าบ้านมันเหนื่อยเก็บเข้าบ้านเออคราวนี้เป็นสองเป็นสี่เป็นหกนั่นแหละตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มนับอีกทีร้อยห้าสิบตัว
เริ่มเยอะละตอนหลังก็เริ่ม จากร้อยห้าสิบตัวตรงนั้นที่อยู่ที่บ้านนี่ก็คือแออัดมากๆอยู่กันเยอะไปหมดมีทั้งป่วยทั้งพิการทั้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แออัดมากเลย พอพอหลังจากที่เราเริ่มช่วยมันเข้าคือวัตถุประสงค์ของพี่ชัดเจนคือพี่ช่วยเหลือหมาที่ถูกรถชนแล้วก็พิการไม่มีเจ้าของ
ค่ะ
นะคะเริ่มช่วยจากหนึ่งเป็นสองนับอีกทีสามร้อยตัวก็คือที่ปากเกร็ด
สามร้อยตัวอยู่ในบ้านอ๋อตอนนี้เปลี่ยนไปอยู่ปากเกร็ดแล้วค่ะ
อ่า ตอนนี้อยู่ที่ปากเกร็ดแล้วค่ะ ตรงนั้น
แล้ววันที่พี่ไปคือมีหนึ่งพันห้าร้อยตัว
ค่ะที่แออัดกันอยู่ในนั้น
โอ้โห
อืม
คือตอนนี้คือพอคนรู้ก็เลยเอามากันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
เอามากันใหญ่เลยเราไม่รับก็ไม่ได้เอามาทิ้ง
อืม อันนี้อันนี้ขอขออย่าอย่า
อืม
อย่าไป
ค่ะ
อย่านำภาระไปให้
ก็คือก็คือจะบอกว่าจริงๆนะคะเราซื้อหมามาเราก็ต้องรักหมาเนอะไม่ใช่เพราะเขาไม่น่ารักแล้วหรือว่าเขาป่วยอะไรนิดหน่อยก็เอาไปทิ้งไม่ถูกแล้วก็
เออ อืมอืมใช่ค่ะค่ะ อ่า อืม
ไม่ใช่จะเอามาทิ้งไว้ให้หน้าบ้านแบบนี้ถือว่าไม่มี
ใช่ใช่
อืม
ความรับผิดชอบ
พี่พี่มีความรู้สึกว่าแบบทุกคนรักหมาเนี่ย รักหมาแต่พอเจอหมาที่มีปัญหาเช่นเบื่อแล้วหรือเช่นมีเอ่อเลี้ยงมากเกินไป แล้วก็เอาไปทิ้งให้คนอื่นแล้วก็บอกว่า ช่วยเลี้ยงหน่อยเนาะช่วยหน่อยเนาะได้บุญนะแล้วตัวเองก็สบายใจกลับไปแต่ภาระมันตกที่พี่
ค่ะโอ้โหเยอะมาก
แล้วพี่พี่ทิ้งมันไม่ได้พี่ก็ต้องหาต้องหาต้องหา
ก็ต้องหาเงิน
อืม
อ่าใช่ใช่ค่ะต้องหาที่เขา
หาที่ให้เขาใช่ไหมตอนนี้ที่ปากเกร็ดมีอยู่กี่ตัวคะ
ตอนนี้ปากเกร็ดอยู่ประมาณสามร้อยกว่าตัวค่ะ
และที่นี่ล่ะคะที่ใหม่
ที่นี่เจ็ดร้อยกว่าตัวค่ะถ้า
เจ็ดโอ้โห
ย้ายย้ายมาไง
ถัวเฉลี่ยแล้ว
หนึ่งพันแล้ว
เมื่องั้นตรงนั้นมันแออัดมากเดี๋ยวต้อง
อ่า ถ้าถ้าตาม
ค่ะ
ให้เห็นภาพ
โอ พี ดี ที่มีแล้วนะพันสองร้อยตัว
ปัจจุบัน
อืม
นะคะ
นี้นะคะมีลูกๆอยู่ถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยตัวแต่ก็ได้พี่หมิวมาคอยช่วยด้วย
สองร้อยตัวค่ะ
แค่เป็นส่วนนิดเดียวเท่านั้นเพราะตั้งแต่เล่มที่แล้วลอลิง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็นำมา
ก็ได้เงินค่ะ ค่ะมาให้
ค่ะ
ให้พี่เรนู
พี่ก็เอามาพัฒนามาปรับปรุงมาทำแพบ้างทำอะไรต่อมีอะไรเงี้ยที่จะช่วยเขา
อืม
จะเห็นหมายิ้มเลยอ่ะพี่หมิว
ค่ะ
อืม
Oh, I never want to be without you.
ในนี้เนี่ยมีคนคอยดูแลน้องหมาเนี่ยกี่คนคะรวมพี่ด้วย
เอ่อถ้าคนที่ดูแลเฉพาะในโซนเนี่ยห้าคน
ค่ะ ห้าคนต่อหมากี่ตัวคะ
นะคะ ห้าคนนี่เราจะแบ่งเป็นคนคือเขาจะดูแลสวนด้วยแล้วทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็อาบน้ำหมาทำทุกอย่างเลยแต่เวลาให้ข้าวแต่เวลาให้
โอ้โหเขาต้องมีใจรักมากนะคะพี่หมิวเนาะเลี้ยงไม่ไหว
ใช่
ข้าวนี่ทุกคนพนักงานทุกคนจะมารวมกันที่นี่หมดเลยยี่สิบคน
ค่ะ
นะคะ
ที่นี่ยังดีที่นู่นน่ะมันอะเหม็นด้วยนะอับ
ยี่สิบคน โหที่นู่นใช่
อันนั้นแล้วที่มันเล็กๆแล้วยังคิดถึงคนทำตอนอยู่ที่นู่นน่ะ
เห็น
เก่งมาก
สงสารเขามากใช่เขาก็ต้องเสียสละค่ะ
เขาต้องรักมากเขาต้องมีใจรักมากนะคะ จริงๆนะคะได้ดูแค่นี้ก็ประทับใจว่าจริงๆนะต้องทุ่มเทเวลาของตัวเองทั้งหมดเนี่ยนะคะเพื่อน้องหมาเหล่านี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่มี
ไม่มีเวลาเลยเดี๋ยวเราเดินดูต่อเลยค่ะ
ได้ค่ะเดินดูน้องหมา
ค่ะ นี่เรามาดูที่แบบนี้นะคะอาจจะดูเหมือนกับว่าน้องหมาพวกนี้อยู่สุขสบายแต่จริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวได้ดูภาพหลายๆอย่างคือกว่าเขาจะมาสบายสบายตอนนี้
ค่ะ กว่าจะมากว่าจะมาถึงตรงนี้
และทุกวันนี้เนี่ยจริงๆมูลนิธิก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ค่าอาหารค่าคนดูแลทุกอย่างเนี่ยนะคะ
ค่าค่าค่ายาค่ายาค่ารักษาเนี่ยจะหนักมาก
ค่ะจริงๆถ้าให้พี่เรนูบอกคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่มีใจเมตตาสงสารสัตว์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถช่วยได้นอกจากเงินแล้วนี่มีอะไรบ้างคะ
นอกจากเงินแล้วก็ยังมีเอ่อของบริจาคสิ่งของนะคะอย่างเช่นอาหารเม็ดเนี่ยก็จำเป็น
ค่ะ
ข้าวสารยากันยุง
บอกผ้าเช็ดตัวด้วย
<clears throat> ผ้าเช็ดตัวที่เราใช้แล้วเตรียมจะเปลี่ยนใหม่เนี่ยค่ะก็เอานั้นมาให้เราเพราะเราก็จะเอามาเช็ดตัวค่ะเพราะ
อืม เอาไปอาบน้ำ
ค่ะ
หมาหมาที่พิการพออาบน้ำแล้วเนี่ยเราจะไม่ให้ตัวเขาเปียกชื้นตลอด
ค่ะ
เราต้องเช็ดตัวเขาด้วยค่ะมันก็ต้องใช้
ค่ะ
อืม
เยอะค่ะ
ก็จริงๆถ้าบางคนแบบอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายนะคะมีผ้าเช็ดตัวแน่ใจว่าทุกคนต้องมีผ้าเช็ดตัวที่ต้องใช้อยู่แล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ได้ค่ะค่ะหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่สามารถที่จะซับน้ำได้ก็คือส่งมาได้
ใช่ได้ค่ะได้ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ หรือไม่อย่างนั้นก็เรายินดีเปิดเช่นอาสาสมัครบางทีน้องเขาอยากจะมาสัมผัสอยากจะรู้ว่าเออเราทำอะไรไม่มีไม่มีเงินไม่มีอะไรจะมาช่วยแต่เอาแรงมาช่วยเรายินดีค่ะ
นะคะเล็กๆน้อยๆค่ะ ค่ะต้องขอถามความรู้สึกพี่หมิวกับพี่ก้องหน่อยนะคะว่าวันนี้ได้มาอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อ่ะพี่ก้องเป็นไงบ้างคะ
พี่ก้องเป็นไงคะ
ก็ก่อนอื่นเคยไปที่ที่ก่อนที่นี่ที่นี่แล้วนะครับที่ปากเกร็ดนะครับแล้วมาเห็นที่ใหม่ที่นี่ก็เห็นความแตกต่างนะครับซึ่งคิดว่า
อืม
น้องๆเขาคงจะอยู่ได้แบบดีและและและดีขึ้นนะครับแล้วก็เห็นพี่เรนูแบบให้ความรักสัตว์เยอะขนาดนี้คือแบบโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
คน เราควรจะทำอะไรให้ดีๆให้สังคมกันบ้างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะก็เหมือนกันนะคะ
แล้วพี่หมิวล่ะคะเป็นไง
คือที่แรกที่ไปเห็นนั้นค่อนข้างจะ ทำให้รู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่างค่ะ
ห่อเหี่ยว
ก็เลยหนังสือเล่มที่แล้วลอลิงเนี่ยได้ช่วยพี่เรนูไปส่วนหนึ่งแล้วซึ่งพี่เขาบอกจะมาทำแพให้แหม่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ทำค่ะ
อ่
ให้หมาที่นี่อ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
า
เราก็มาเห็นแพแล้วว่าอ๋ออันนี้
เห็นแพแล้วค่ะ
เออของเราเอง
คือเงินเล่มที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ที่เรามา
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นผลงานในครั้งนี้รู้สึกว่าพี่เรนูทำงานจริงค่ะ แล้วก็จากที่นู่นมาวันนี้นี้
คนละเรื่องเลย
น้องหมามีความสุขมาก
ค่ะ
จากเดี้ยงๆก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าจะเปิดโอกาสให้คุณ
ค่ะ
<laughs> เอาหมามาทิ้งนะคะหากอยากให้คุณมีจิตสำนึกช่วยกันดูแลหมาของตัวเองให้ดีด้วยกันละกัน
เอาหมามาทิ้ง
เพราะตรงนี้ก็เป็นภาระของพี่เรนู แต่อะไรที่พวกเราช่วยได้ก็จะช่วยนะคะ
ค่ะ
เท่าที่ช่วยได้นั้น
ค่ะ ก็ไม่ใช่แค่เจี๊ยบแล้วก็พี่หมิวแล้วก็พี่ก้องที่จะช่วยได้นะคะคุณผู้ชมทางบ้านที่มีใจรักและสงสารนะคะถือว่าหมาเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะก็สามารถที่จะช่วยได้ทั้งเงินแล้วก็สิ่งของตามที่พี่เรนูได้บอกไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สำหรับวันนี้ฟ้าเมืองไทยนะคะต้องขอบคุณพี่เรนูมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ก้องนะคะแล้วก็น้องๆด้วยนะคะส่วนพี่หมิวกับเจี๊ยบนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปกรุงเทพไปคุยกับคุณเอกชมนันท์ต่อค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
คุณผู้ชมครับดูแล้วเป็นหนึ่งวันสบายๆนะครับของครอบครัวนะครับแล้วถ้าว่างๆเนี่ยก็ต้องหาเวลาไปเยี่ยมกันด้วย
ค่ะก็สนับสนุนนะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะเที่ยวเมืองไทยนะคะแล้วก็นครปฐมนะคะก็ไปอีกที่หนึ่งค่ะที่น่าเที่ยวมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับรายการฟ้าเมืองไทยนะครับก็อยากจะให้พี่หมิวเนี่ยได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ก็ฝากหนังสือหมาหมู่ก็แล้วกันนะคะ อยากจะให้อ่านกัน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมุมที่เหมือนหรือมุมที่ต่างก็แล้วแต่ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะให้มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการของพี่เรนู แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของสากลคนพิการของอาจารย์วิริยะด้วย
ค่ะโอ้โหวันนี้นะคะต้องบอกว่ามีแต่เรื่องราวที่น่าประทับใจและก็สนุกสนานมากๆนะคะฟ้าเมืองไทยต้องขอบคุณพี่หมิวมากๆนะคะแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากดิษยาด้วยค่ะ
ครับรวมถึงขอบคุณเสื้อผ้าผมนะครับจากแชปครับ
ค่ะแล้วก็ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตระเบิดความมันนะคะ One Two Call Freedom Caesar Sim Present Kamikaze Live Concert นะคะวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะที่ Royal Paragon Hall จองบัตรได้แล้วนะคะที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาค่ะ
ครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะขอขอบคุณสถานที่นะครับร้านวานิลาการ์เด้นนะครับเอกมัยซอย สิบสอง นะครับที่ให้เราได้ใช้สถานที่ในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับวันนี้ครับฟ้าเมืองไทยหมดเวลาลงแล้วครับจะลากันไปด้วยคนหัวใจสิงห์นะครับพบกันในในวันอาทิตย์หน้านะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับทางททบห้าคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมพีเจตั้มมนูสิงหเสนีนะครับในช่วงคนหัวใจสิงห์นะครับคนหัวใจสิงห์ของเราในวันนี้นะครับเป็นบุคคลต้นแบบที่ชีวิตของเขาไม่เคยย่อท้อถึงแม้ว่าชีวิตของเขาจะถูกลิขิตมาให้อยู่ในโลกของความมืดครับ
คุณภาพคน คุณภาพสังคม สิงห์คอร์ปอเรชั่น
แต่หัวใจและก็สมองของเขานะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยแสงสว่างที่คอยนำทางให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตาและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับเขาเป็นผู้ที่คิดค้นโปรแกรมในการแปลข้อความจากคอมพิวเตอร์ให้กลายมาเป็นภาษาอักษรเบรลแล้วก็เป็นบุคคลแรกครับที่นำคอมพิวเตอร์พูดได้มาใช้ในประเทศไทยครับ และสำหรับคนหัวใจสิงห์ของเราในวันนี้นะครับก็อยู่ข้างๆผมแล้วฮะอาจารย์วีระแมนนิยมพลครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านได้รู้จักมากขึ้นหน่อยครับ
ครับ ครับผมก็เป็นอาจารย์วิทยาลัยราชสุดาสอนด้านทางด้านไอทีด้านเทคโนโลยี
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะทางตาฮะทางสำหรับคนพิการทางสายตาครับ
ครับ ไอทีกับผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตาทุกวันนี้ครับมีบทบาทมีความสำคัญขนาดไหนครับอาจารย์
เรื่องไอทีนี่ มีความสำคัญมากเลยครับเราไม่เห็นรูปภาพเราไม่เห็นข้อความมันก็เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงข้อมูลสำหรับคน
ครับ
คนตาบอดครับแต่ก็มีทางออกกันนะครับ
ครับผมมีครั้งไหนไหมครับหรือว่าเหตุการณ์ไหนที่ทำให้อาจารย์แบบท้ออย่างถึงที่สุดแล้วก็อยากจะทิ้งทุกอย่างหรือว่าอยากจะแบบหนีไปเลยมีอย่างนั้นไหมครับ
ผมเป็นคนตาตาดีมาก่อนนะครับผมผมโดนอุบัติเหตุแล้วตอนนี้ผมเสียตาตอนช่วงแรกผมเรียนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดผมจะต้องสอบแล้วผมยังอ่านหนังสือไม่เสร็จเจ็บใจครับ
ครับครับ ครับ ครับ โอ้โหครับ
ที่ที่ที่จะต้องไปหาคนมามาอ่านให้ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่หนักมากๆแต่ผมว่าอย่างหนึ่งในตัวผมเนี่ยผมว่าเป็นคนที่อดทนพูดง่ายอึด
ครับ
<laughs> เดินหน้าต่อไปให้มันประสบความสำเร็จ
ครับ
อาจจะช้าหน่อย <laughs> แต่ผมต้องเดินหน้าให้ให้สำเร็จจนได้นะครับ
ครับ ครับ
ผมว่าความเป็นหัวใจสิงห์ของผมน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ
และนี่ก็คือคนหัวใจสิงห์ของเราในสัปดาห์นี้นะครับ เส้นทางชีวิตของอาจารย์วีระแมนนะครับก็คือตัวอย่างของคนที่มีความมุ่งมั่นไม่ว่าอุปสรรคใดๆก็ไม่สามารถมาขวางกั้นเขาได้นะครับและนี่คือคนหัวใจสิงห์ของเราในสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้านะครับคนหัวใจสิงห์ของเราจะเป็นใครติดตามชมกันให้ดีๆกับผมพีเจตั้มมนูสิงหเสนีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณภาพคนคุณภาพสังคม สิงห์คอร์ปอเรชั่น ท้ายนี้ขอขอบคุณ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน คุณภาพคนคุณภาพสังคม สิงห์คอร์ปอเรชั่น
พอได้เล่นจริงๆก็ตกใจแล้วก็เริ่มเริ่มเครียดคิดหนัก หลายๆคนเนี่ยบอกมาว่าถ้าเวลาออกทีวีเนี่ยมันจะแบบบวมขึ้นอีกแบบห้าเท่าอะไรเงี้ย
ห้ากิโลครับ
เครียดเครียดเครียดเลยอะค่ะ แล้วแบบพอไปถ่ายจริงก็แบบพอดูมอนิเตอร์แบบเฮ้ยไม่จริงว่ะไม่ใช่ห้าว่ะสิบเลย
สวัสดีเฮียฮอยังครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หน้ามีราศีมากเลย
สวัสดีครับเฮียฮอครับ
ห้า สี่สามสอง
ต่อยกูทำไมว่าหน้ากูแบนหมดจริงมันแบน
อะไรอีก อะไรอีก
รู้จักผมเปล่า
ไม่รู้